ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง17 มกราคมโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง แต้ม10หน่วยบนนะแต้ม10หน่วยบน อดีตยาวๆเนาะ อดีตยาวๆ แนวทางใหม่นี้ครับผม902345 902345นะ902345ก็แบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เต็มครบบน เต็มครบหลักร้อย10หน่วย อดีตก็ผ่านอดีตก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ แบ่งปัน357 924แบ่งปันแต้ม357 924ก็แบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ครบบุญ นะครบบุญ ตักดาบนะเหลือเด่นนะ ดาบก็ดาบไปแล้วเหลือเด่น3 4 5 7 8นะ3 4 5 7 8ก็แบ่งปัน5ตัว ชุดบนล่าง3 4 3 5 3 7 3 8 4 5 4 7 4 8 5 7 5 8 7 8นะ แบ่งปันแนวทางคู่บนล่างท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ชุดเดียว3ตัวนะ ก็แบ่งปัน5 4 5 5 4 5นะ ก็แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ครับ เด่นแต้ม10หน่วย ราศีกรกฎเด่นแต้ม10หน่วย ก็แบ่งปัน9 3 4นะ เด่น9รอง3 4แต้ม10หน่วย10หน่วยบนเนาะ10หน่วยบน ต่อไปครับผมใบนี้ ครับเลขกำลังวันอทินกรนะ แคปหน้าจอได้นะวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะ วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เนาะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแนวทางชุด3ตัวแล้วก็2ตัว ก็แบ่งปัน903 073 093353นะ903 073 093353ต่อไปครับผมใบนี้ ครับแนวทางครบบน นะ กลมกินุษ ใบหนักนะรวมครบบน0 3 4 5 6 7 0 3 4 5 6 7นะ ก็แบ่งปัน เบ่งปัน6ตัว เบ่งปัน6ตัวต่อไปครับผมใบนี้ ครับนาคิโนเนาะนาคิโนเด่นล่างนาคิโนมอเตอร์ไซค์045689 045689นะ เบ่งปัน6ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับแนวทางแต้ม ครบบน อีกหนึ่งชุด ก็แบ่งปัน 8 2 3 5 7 9 8 2 3 5 7 9นะ8 2 3 5 7 9 8 2 3 5 7 9แนวทางที่แล้ว7 8 0 2 4ผ่านเต้น3ไม่นี้ครับแนวทางครบบน0 3 4 5 6 7 8 0 3 4 5 6 7 8ครบบนใบนานและก็อีกเจ้าหนึ่ง ขาด1 2 9เหลือเด่น0 3 4 5 6 7 8นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเด่นบน ตัวเดียว ก็แบ่งปัน7ตัวเดียวนะแบ่งปัน7ตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวทันที่แล้วหลุดไปนะเดี๋ยวทันที่แล้วหลุดไป ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง แต้ม10หน่วยบน แต้ม10หน่วยบน4 5 6 8 9 1 4 5 6 8 9 1นะ แบ่งปัน6ตัวนะแบ่งปัน6ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ในทันที่แล้ว5 6 7 9 0 2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 5 6 8 9 1ต่อไปครับผมน้องวายชุดเดียวนะ5 8 1 8 1 5 8 5 1 8 1 5 8 5 1นะ ชุดเดียว5 8 1ต่อไปครับผมใบนี้ครับแต้ม10หน่วยบนแต้ม10หน่วยบน แบ่งปันแต้ม0 2 3 5 7 9 0 2 3 5 7 9นะ ก็แบ่งปัน6ตัวนะแบ่งปัน6ตัวท่านผู้ชม เดี๋ยวทันจีนแล้ว6 8 9 1 3 5ต่อไปครับผมใบนี้ครับแนวทางหลัก10แบบ3ตัวนะ หลัก10แบบ3ตัว8 9 2 8 9 2นะ8 9 2ก็แบ่งปัน3ตัวนะแบ่งปัน3ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทางนะ ต่อไปครับผมใบนี้ รวมครบบน จากหลายแนวทางกลมกินุษชวโรด เทพงูทองไอปะ รวมครบ045 045นะ ต่อไป ครับผมใบนี้ ชุมแพแบ่งปันแนวทางคู่2ตัว2ตัว2ตัวล่าง2 2 5 2 1 6อดิพันธ์นะ แนวทางใหม่นี้ครับ049484การ059585นะ 049484 ต่อไปครับผมใบนี้น้องเข้าฟัน ก็เบ่งปันเด่น5กับ8 2 3 5 3 5 8 8 5 2เน้น2 5 7 8นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ หลักหน่วยบนเวียงพิง หลักหน่วยบนเวียงพิง1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะท่านผู้ชม1 2 3 4 5 6ต่อไปครับผมใบนี้ครับ คู่2ตัวบนล่างกลับตัวด้วย96 97 98 86 87 88นะ คู่บนล่างกลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วยเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับผม หลักสิบหลักสิบล่าง589 589นะ589นะท่านผู้ชม เบ่งปัน589 589เนาะ3ตัวนะแบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ดังเม็กไซแนวทางดับ10บน ดับ4ตัวเดียวเนาะดับตัวเดียว4ดับ4ตัวเดียวนะ ดับ4ตัวเดียวเนาะ อดีตที่แล้วดับ1แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ4ต่อไปครับผมใบนี้ครับชุดบนล่าง96 97 98 99 96 97 98 99ก็แบ่งปัน4แบ่งปัน4ชุดนะ แบ่งปัน4ชุด ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบนล่างเวียงพิง เบ่งปัน6ตัวเดียวนะเบ่งปัน6ตัวเดียวเนาะ เบ่งปัน6ตัวเดียวให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยเด่นบน7595 7595 7595 เดี๋ยวท่านเด่นบนนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เจ้านี้ก็แบ่งปันชุดเดียว795 795นะ ไปต่อนะไปต่อเนาะใบนี้ครับชุดเดียว3ตัว505อดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน505 505ต่อไปครับผมใบนี้ครับเพชรกลางกรุงเบ่งปันแนวทางหลัก10ล่างแบบ3ตัว3 4 5 3 4 5นะ อดีตที่แล้ว1 2 3แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน3 4 5ต่อไปครับผมใบนี้ครับตัวเดียว1นะ1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 7 8 1 7 8นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมหลัก10ล่าง8 9 0 8 9 0แนวทางที่แล้ว1 2 3แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน890นะ890ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดเดียวล่าง58 58นะ58 10ล่างหน่วยล่างจับชุนนะด้วยแต้ม58คู่เดียว ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบนแบบ3ตัว589 589อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านท่านผู้ชม ต่อไปครับผม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม